สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องปายจะมาแนะนำวิธีการเปิดหน้าต่างที่เวลาทางทีมงานหรือว่าตอนที่เรียนเจอตัว หรือเวลาที่ตอนทีมงานลงให้นะคะ หน้าต่าง Close All ตรงนี้ค่ะ จะมี 2 หน้าต่างนะคะ จะมี Close All ที่ตั้ง SLTP ได้ แล้วก็อีกหน้าต่างหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าต่างที่ Close All อย่างเดียวนะคะบางท่านกลับบ้านไปอาจจะไปคลิกกากบาทตรงนี้เพื่อที่จะปิดจอคอมใช่ไหมคะ สมมุติว่าท่านปิดตรงนี้นะคะปุ๊บหน้าจอข้างล่างนี้ก็จะหายไปนะคะ ก็จะเหลืออันเดียวนะคะ วิธีการเปิดขึ้นมานะคะ ท่านต้องเปิดอย่างนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวน้องปายซูมให้ดูเปิดนี้นะคะ เหมือนเปิดกราฟใหม่อะค่ะ แล้วก็เปิดกราฟใหม่ตัวนี้นะคะ New Path นะคะ แล้วก็เลือกคู่ทองที่เราต้องการ แล้วก็มาดูตรงที่ทีมงาน save template ไว้ให้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือ save template ไว้เพื่อที่จะไม่ต้องตั้งสีตั้งเส้นตั้งหน้ากราฟใหม่นะคะเราก็เลือกเลยแล้วตัวเนี้ยปรากฏว่าอันเนี้ยตอนที่น้องปาย save template นะคะ ก็คือ save พร้อมกับ Close All ตัวนี้มันก็จะมาด้วย แต่ถ้าบางท่านที่ไม่ได้ save พร้อม Close All นะคะ ท่านก็สามารถดึง Close All หรือว่าลากคลิกสองครั้ง หรือว่ากดแช่แล้วก็ลากเข้ามาไว้หน้าจออย่างนี้นะคะ แล้วก็กด yes แล้วก็กด yes ทีหนึ่งนะคะ หน้ากราฟที่เราเคยตั้งไว้ให้ตรงนี้ค่ะสองหน้าต่างก็จะกลับคืนมานะคะ วิธีการปิดหน้าจอคอมเหมือนเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วจะปิดนอนนะคะ ท่านต้องกากบาทอันข้างนอกนะคะ ท่านต้องกากบาทข้างนอกสุด อย่ากากบาทตรงข้างในนี้นะคะ ถ้ากากบาทตรงอันข้างในนี้ก็เปรียบเสมือนว่าท่านปิดหน้าต่าง พวกที่เราเปิดไว้หลายหน้าต่าง ให้ท่านกากบาทตรงนี้นะคะ ถ้าท่านกากบาทตรงนี้แล้วท่านจะไม่หน้าต่างกราฟที่เราเคยตั้งไว้ก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าท่านปิดตรงนี้ก็คือจะปิดหน้าต่างพวกนี้นะคะ ให้ปิดข้างนอกสุดนะคะ ปิดข้างนอกสุดคือตัวนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วมีบางท่านหลายถามเข้ามาว่าปุ่มออกออเดอร์ตรงหน้าจอไม่มีหายไปไหนไม่ได้หายนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะ นี่นะคะ สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะคะแล้วพี่ก็คลิกลงมาเลยค่ะแล้วก็คลิกลงมา แล้วตอนคลิกลงมาพี่ก็ดูด้วยเนาะว่าหลอดอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนที่จะกดซื้อกดขายเนาะโอเคนะคะ ลองทำตามดูนะคะ อันนี้อาจจะอัดคลิปแบบว่าง่าย ๆ แบบว่าไม่ได้อัดแบบสวยงามนะคะ เอาแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ